อ๋อเพลงใหม่ โอเคโอเค อ๋อกับมีเรื่องจะเล่าด้วย เก็บไว้เล่าคืนนี้ดีหรือว่า เล่าตอนนี้ดี แค่จะเล่าว่าไปทำ personal color มาแล้ว ไม่ ไม่ลืมเพราะว่ามีหัวข้อแล้ว คือเพิ่งไปทำ personal color มา ทุกคนลองไปหาข้อมูลดูนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาเล่าให้ฟังคืนนี้ ทุกคนลองไปหาข้อมูลแล้วก็ลองหาดูนะว่าหนูเป็น season อะไร มันจะมีแบบ autumn spring summer winter อะไรเงี้ย ทุกคนลองไปหาดูนะ คือที่บอกว่าให้มาเล่าคืนนี้อะเพราะว่าคืนนี้จะได้มาถูกไหม ต้นก็อย่าลืมมาบอกนะว่าหนูเหมาะจะเป็นอะไร เออ เอาต้องไปเรียนมาตั้ง3 ชั่วโมง ลองแกล้งๆเดา เทสมาคืออะไร
เอาผ้าปูไป
อ๋อ test personal color ใช่ไหม
เกาะหมอน ผ้าปูสวยด้วย
พี่ไทยอนได้อะไรอ่ะ อุ้ยเห็นเหมือนกันเห็นมันผ่านแต่ยังไม่ได้ดู เดี๋ยวไปดูดีกว่า ขอไปดูพี่ไทยอนก่อนนะคะ ใช่ตอมตอมค่ะ ตอมตอมครับปาราปาปาปาราปาปา
ด้วย
บายบาย
ผ้าปูจ้ะ
ตอมตอมครับ ใช่ คือไม่งั้นมันต้องลงเราขึ้นใหม่ ก็เลยว่าเดี๋ยวกลับมาขึ้นอีกรอบตอนเย็นดีกว่า ได้เลยบายบาย ขับรถไม่เร็วขับรถช้ามาก บายบายครับ